สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้พี่ debbie จะมารีวิว Monster High กันอีกแล้ว โดยวันนี้เป็นคิวของสาวผี ขวัญใจใครหลายๆคน spectra vondergeist spectra เนี่ยเป็นลูกสาวของผี หรือว่า Ghost นั่นเองค่ะทำให้เธอมีความสามารถในการลอยได้ ทะลุผ่านกำแพง และสิ่งต่างๆได้หมดเลย รวมทั้งมักจะมีเสียงหลอนประกอบเวลาเธอลอยด้วยนะคะบรูแอบน่ากลัวเนาะ <laughs> แต่เอ๊หน้าตา spectra เนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลย เขาหน้าตาน่ารักออกจริงไหมจริงไหม spectra เนี่ยเป็นสาวที่ค่อนข้างเก็บตัว เงียบเงียบนิดนึงนะ แต่เธอมีงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือการเขียนข่าวเม้ามอยชาวบ้านยังไงล่ะคะ <laughs> เธอคือเจ้าของของ Ghostly Gossip เป็นบล็อกที่เกี่ยวกับข่าวซุบซิบในโรงเรียน Monster High ยังไงล่ะคะ อ่ะมาดูกันที่รายละเอียดของตัว spectra กันเลยดีกว่าเนาะเนาะ spectra เนี่ยจะมีสีผิวที่ค่อนข้างขาวมากๆเลย ขาวแบบซีดๆเลยล่ะ แล้วก็บริเวณข้อมือ แล้วก็ที่ขาของเธอนะคะ ก็จะมีสีออกใสๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบผีๆไง เหมือนตัวใสๆยังไงล่ะ spectra เนี่ยมีผมสีน้ำเงิน ม่วง แล้วก็มีสีขาวแซมด้วยนะ ผมยาวนุ่มสลวยมากๆ นี่เธอใช้แชมพูอะไรเนี่ย <laughs> spectra เนี่ยมีคิ้ว ดวงตา ลิปสติก ออกเป็นสีโทนน้ำเงินทั้งหมดเลยล่ะ ดูสวยดีเนอะมาดูกันที่ชุดกันต่อเลย spectra เนี่ยสวมชุดเดรสสีดำม่วง เสื้อจะมีการประดับด้วยโซ่เล็กน้อยนะคะ เข็มขัดก็แอบดูเป็นโซ่เหมือนกันนะคะ ส่วนรองเท้าเนี่ยก็เป็นส้นสูงสีม่วง มีลายโซ่อีกแล้ว ดูรวมๆแล้ว spectra เนี่ยก็สวยไม่แพ้ใครๆเหมือนกันนะ ว่าไหมว่าไหม <laughs> ชุดนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นชุด original wave แรกนะคะ เขาไม่ได้มาแค่ตุ๊กตานะ เขามาพร้อมกับกระเป๋านี่ไง สีม่วงออกใสๆรูปร่างไม่ค่อยเหมือนกระเป๋านะ เหมือนหม้ออะไรสักอย่าง <laughs> นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีไดอารี่ แล้วก็ stand สีม่วง แล้วก็หวีสีม่วง โอ้ รักตุ๊กตา Monster High Wave หนึ่งก็ตรง stand สีสีเนี่ยแหละ พี่ debbie ว่ามันดูสวยมากๆเลยนะคะ สีมันช่วยขับความสวยของตุ๊กตาออกมาเลยล่ะ และแน่นอน spectra มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงจ้า เจ้า ferret ผี ที่ชื่อว่ารูเวนน่ารักไหมเอ่ย ก็จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการรีวิว spectra นะคะ vondergeist นะคะจาก Monster High ซึ่งเป็น Spectra Wave หนึ่งนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้พี่ debbie ขอลากันไปก่อนนะคะแต่คลิปหน้าแน่นอนที่สุดพี่ debbie มีสิ่งที่พิเศษสุดๆมาโชว์นะคะ ซึ่งก็คือการรีวิวห้องนอนของ spectra นะคะอุ้ยโอ้ย น้องๆตื่นเต้นกันไหมเอ่ยพี่ debbie ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราไปดูกันต่อที่คลิปหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปก่อนนะคะบ๊ายบาย